สวัสดีครับ
ไอ้ผมผู้กำกับให้บทมาเป็นโจรครับ
ใครเป็นโจรนะ
เพราะว่าไอ้ให้สมหมายเป็นโจรครับ
อ่า แล้วนี่ใครเนี่ย
นางเอกครับ ไปกระชากกระเป๋านางเอกครับ
แล้วเป็นไงกระชากได้ไหม
กระชากได้แล้วพอดีน้องเขาไอ้ล้มข้อศอกแตกครับผมก็เลย
เออ เหรอ
ผมก็เลยต้องมาทำแผลให้เขาครับ
โอ้โหบุญวาสนาแท้ได้จับนางเอกเนี่ยจับมือนางเอกเนี่ยมาทำแผลนางเอกเนี่ย
ครับโอ้เห็นไหม ครับ
คนก็อยากจับเยอะเลยนะเนี่ย
ครับ
เออ
ไม่มีโอกาสแล้วพ่อบ้านทำหน้าที่แทนแล้ว
นะ นะ
ครับ
สุดยอดเลยพ่อบ้าน เอออันนางเอกเป็นไงฮะ อ่า น้องแอนนา
สนุกค่ะ
เหรอฮะเนี่ย
ครับทีมงานเป็นกันเอง
ทีมงานเป็นกันเอง น้องแอนก็เป็นกันเอง น้องแอนขาวสวย น่ารักมากเลย ลูกครึ่งอังกฤษ
เออขอบคุณค่ะ
อ่า
แขนเถลินเลย
อ่า
แขนเถลินเลยครับนางเอกผม
นะเออ
ผมก็กระชากแรงไปหน่อยแต่ผู้กำกับก็บอกว่าต้องโหดกว่านี้
นะ
ทีแรกก็เบาๆกลัวน้องเขาจะนั่นเนาะอ่าผมก็เลยต้องกระชากให้แรงอ่ะเพราะกระเป๋าน้องเขา
อ๋อ อ่าแล้วน้องแอนเจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะ
นี่นักผลิตนักแสดงครับโอเช่เรียบร้อย
นะ ไม่เป็นหลิบครับเจ็บก็ไม่บอกนะ
ครับเก็บก็ทนได้
อ่าเจ็บเจ็บก็ทนได้
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะน้องแอนครับผมนี่ทีมกล้องของเราฮะแล้วพี่ช้างเข้าเข้าเข้าช่องไหน เข้าไหนฮะ
อะไรนะ
อ่า เข้าเข้ากล้องหรือเปล่าเข้าเข้าเป็นอะไรฮะ
เอ่อผมไปเป็นอ่าโจรครับผมโจรใจดีครับ
โจรโจรจะดีแบบไหน
ครับ เดี๋ยวไปเอาฐานนาฬิกาก่อนครับ
ได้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 เออโอ้ยไม่ได้สัมภาษณ์พระเอกเลยต้องสักนิดนึง ใส่เสื้อนิดนึงใส่เสื้อเรียบร้อยก่อนรอรอก่อนโอเคอืมคุณแม่จ๋าวันนี้มาเป็นแม่ของใครครับคุณแม่สุภาพครับ
เป็นแม่ของเอ่อแอนนา
แม่แม่ของอังนาแม่นางเอกเลย
นางเอกเลยค่ะเป็นแม่นางเอกเลยค่ะ
เออ นะ
ค่ะ
สุดยอดจริงๆอันนี้เตรียมเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยแล้วฉาก
แต่งตัวรอเข้าฉาก
สองสองฉากแล้ว
เข้าเข้าเข้าแม่เข้ายัง
สองฉากแล้วค่ะ
สองฉากแม่หลายฉากอยู่
แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวต้องถามว่าผู้กำกับก่อนว่ามันจะมี
อะไร
เขาบอกว่าเขาเตรียมให้แม่เตรียมมาสาม
อ๋อสามชุด
ค่ะ
อ๋อ
สามชุดเป็นแม่ครัว
นะ
เอาก็ตามนั้นแหละไม่เป็นไร
นะ
เออ ไม่เป็นไร
เป็นอะไรก็ได้นะแม่นะ
ใช่ใช่ใช่
เราแสดงได้หมดอยู่แล้ว มาด้วยใจนะแม่นะ มาเพราะว่าแม่รักลูก รักมากไหม รักมากนะแม่นะนะต้องรักลูกนะแม่นะบอสโจดังแล้วแม่
เอาให้ดังให้เฮงเฮงเลย
ครับผมแม่ แต่แม่นะแม่คนดีนะคนดี
แม่ก็เป็นแม่ของลูกกันจะข้ามมันแหละแม่ก็คือแม่ลูกก็คือลูก
ครับผม ครับผมแม่ครับ
มีโอกาสก็ทำไป
โอกาสก็
ให้โด่งให้ดังเด้อ
ครับผม
ให้โด่งให้ดังเมียนอกสมรสเนี่ย
ครับผม
ซิงเกิลใหม่เนี่ย
ครับผม
ให้ดังทั่วโลกเลย
ครับแม่
ให้ได้ร้อยล้านพันล้านเลย
ครับผมแม่ โอเค
ชวดช่วงชัชวาลเลยหนุ่มจูงยืนวันนี้
ครับแม่ครับ ครับแม่ครับ แม่ก็อวยพรืส่วนมากแม่อวยพรจะศักดิ์สิทธิ์นะ
อ ม อ่า
ครับ จะสำลิดผลนะแต่ถ้าแม่แช่งใครก็ไม่ได้นะแม่นะมันก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะแม่นะอ่า
ค่ะ ได้ ให้โชดช่วงชัชวาล
ครับแม่ครับ
ให้โด่งให้ดัง
ครับผม
ทำอ่าถ่าย
อ่า
MV วันนี้ ก็ออกมาแล้วให้คนทั่วโลกได้นิยมชมชอบ
ครับแม่ครับ
ให้โด่งให้ดังให้
ครับ
ได้อ่าร้อยล้านวิว
ครับผมแม่
ชวดโชดช่วงชัชวาล
สวดสวดวันนี้คงเย็นนะนะแม่เนาะกลับพร้อมกันนะแม่นะกราบขอบคุณคุณแม่อย่างสูงครับผมแม่ครับขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง
ครับผมครับผมขอบคุณป๋ามด
คุณแม่ก็ยังสวยเหมือนเดิมในหัวใจแฟนคลับ FC แล้วก็
ครับ
ยังเป็นแม่ที่น่ารักของทุกๆคน
แล้วก็ อ่าฝากบอกอ่าช่องของป๋ามดด้วยบอกว่า
ครับผม ช่อง ครับผมแม่
ช่องครัวลำเพลินคุณแม่สุภาพนะมาแล้วกลับคืนมาแล้ว
ช่องครัวลำเพลินของคุณแม่
ใช่
คนติดตามประมาณแปดหมื่นกว่ามาแล้วครับช่องครัวลำเพลิน
ใช่กลับคืนมาแล้วค่ะกู้คืนมาแล้วค่ะ
ครับผมได้
ขอให้อ่าแฟนคลับ FC ทั่วโลกอ่าติดตามอ่าต่อไปเลย
ติดตาม ครับผม
ค่ะ
จะจะจะลงช่องช่องนี้เลย ช่องใหญ่นี้เลย
ค่ะ
โอเค
ช่องช่องอ่า
ช่อง
ครัวลำเพลิน
ครัวลำเพลิน
แล้วก็ช่องครัวรัวแซ่บ
ช่องครัวลำแซบก็ยังไม่ทิ้งแต่มาช่องครัวลำเพลิน
มีสองช่วง จ้ะ ยังไม่ จ้ะ
อ่า เป็นช่องใหญ่ของคุณแม่
ใช่ช่องใหญ่ช่องหลักก็คือช่องครัวลำเพลิน
โอเค ช่องหลักก็คือช่องครัวลำเพลินแฟนคลับ FC ครับ คุณแม่สุภาพเรากลับมาแล้วครับ
ฝากบอกฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับฝากติดตาม
ช่องครัวลำเพลินคู่คืนมาแล้ว
อ่า ช่องครัวลำเพลินกู้คืนมาแล้ว
ถ่ายได้แล้วใช้ได้แล้ว
ครับผมแม่ครับ
แฟนคลับ FC
ครับ
เก่าๆหรือใหม่ก็ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะคะ
ครับผม โอเคครับแม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับพระเอกครับ
ขอบคุณเป็นอย่าง
สักนี้ครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้พระเอก MV ของพวกผัวนอกสมรสครับ
เมียครับ
หล่อเท่เมียนอกสมรสอ่าใช่ขอโทษทีเมียนอกสมรสครับผม
เมียนอกสมรส ครับ
เป็นไงครับ แสดงกี่ฉากแล้ว
เอ่อทุกฉากเลยครับตอนนี้
ตอนนี้ทุกฉากเลยเหนื่อยไหมครับ
ตอนนี้ทุกฉากครับ
เหนื่อยไหมครับผม
ไม่เหนื่อยครับ สนุกครับ
เหรอ
แต่ว่าอากาศมันสิร้อนแหน่จักหน่อยครับแดดร้อน
ร้อนหน่อย มาจากไหนครับพระเอกมาจากไหนครับผม
ผมบินมาครับจากกรุงเทพครับ
จากกรุงเทพเลยฮะอ๋อนั่งเครื่องมาเลย
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดจริงรอครับพระเอกเราครับ
ติดตามด้วยนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเก้าโมงเช้าครับ
เมียนอกสมรส ครับผมเก้าโมงเช้า
ทางเก้าโมงเช้า เป็นเลขที่มงคลครับ เลขเก้าครับ
อ่า เปิดเปิดเปิดอ่า
YouTube
YouTube
นะครับ YouTube Facebook นะฮะเมียนอกสมรสพิมพ์เข้าไปเลยครับ
ครับ เก้าโมงเช้า โอเค เมียนอกสมรส
ขึ้นหมดทุกสื่อเลย
ครับผม ก็ขอให้ดังมันหมานะร้อยล้านวิวนะครับผมเพจัตัวจริงเสียงจริงของเมียนอกสมรสนะครับผม
ขอบคุณคร บ ขอบคุณครับ
ขอให้ดัง ๆแล้วอ่า music ต่อไปขอให้ดังทุก
สาธุ
music
ขอบคุณครับ
หรือพระเอกทุกเรื่องก็ขอให้ดังทุกเรื่องนะ
ขอบคุณครับ ฝากด้วยครับ
อ่าขอ ครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับพระเอกครับผมเพลงชื่ออะไรนะต้องขออนุญาต
สวัสดีครับ ชัดๆครับ
ชัดชัดๆนามกุลครับผม
ชัดๆครับ ชนกรครับ
ครับชัดชัด
ชนกร
ชนกรชัดชัดชนกรพระเอกมิวสิกเมียนอกสมรส
ครับ ครับผม
มันมันดัง ๆ แน่นอน
สาธุ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคอันนี้ผู้กำกับของเราครับ
ครับ
ร้อนมากค่ะ
ร้อนมากนะครับผู้กำกับเราครับน้ำเพชร
ร้อนแต่ห้ามห้ามโมโห
ห้ามโมโหนี่ผู้กำกับมาหลายเรื่องแล้วครับ ผมครับจบแบบเท่ๆแล้วมาเมียนอกสมรสแล้วครับ
ค่ะ
ผมทั้งสอง
หัวนอกสมรส
ครับผมผัวนอกสมรสครับผม
นี่
โอเคครับผู้กำกับครับ
ติดตามด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับผู้กำกับครับ สวัสดีครับ นางเอกของเรานะครับ อ่า
นางม่านลายค่ะ
นางเอกหรือเปล่าหรือเป็นนางมารร้าย แสดงเป็นอะไร
เมียหลวง
เป็นเมียหลวงฮะ
เป็นเมียหลวงค่ะผลงานเพลงอ่า
ครับผมอ้าวฝากหน่อย
เมียนอกสมรส แต่ตัวเองนี่เป็นเมีย เป็นเมีย เมียหลวง เมีย น้องน้องเอียงก่อนนางเอกเฮาน้องแอนนาเป็นเมียนอกสมรส
เมียน้อย อ่า เมียน้อย เมียนอกสมรส
นี่เป็นเมีย
อันนี้เป็นเมียสมรส
สมรส
ครับผม
มื้อนี้สิไปเป็นนางมันลายจะข้าวก่อน
จะเข้ากล้องยังฮะเนี่ย มา
อีกฉาก อีกฉากหนึ่งจ้า
ฮะ อีกฉากหนึ่งนะฮะ ฝากแฟนคลับ FC หน่อยฮะ
ค่ะพี่น้องก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมซอยเชียร์ซอยสนับสนุนผลงานเพลงอ่าเมียนอกสมรสนะคะ
ต่อไปก็จะทำเพลง
เป็นผลงานเพลงของน้องก้อยชาลินีนะคะพี่น้องนางเอกของทีมงานสาวน้อยเพชรบันแพงนะคะ
ครับผม ครับ
อ่าเป็นผลงานเพลงแก่จากบอสโจยมนินทร์นะคะผัวนอกสมรสแล้วก็มาเมียนอกสมรสนะคะ
หัวเราะ
พี่น้อง
แล้วก็
ฝากให้เด้อพี่น้องฝากช่วยช่วยกันดันๆนะคะ ให้ปังๆ ให้ยอดวิวขึ้นหลายๆ ใน YouTube นะคะพี่น้องนะคะ
ครับ ครับ แล้วก็
ผลงานเพลงต่อไปก็ของน้องสายใยก็
ของ ของ ครับน้องยายฝากเลย
กะก็บ่ได้เฮ็ดค่ะ แต่ว่าก็คือแบบเฮ็ดไปเรื่อยๆซะก่อน แต่ว่าตอนนี้ก็คือเอาไปทีละเพลงทีละอันนั้นก่อนนะคะแต่ก็มีโปรเจกต์ว่าสิเฮ็ดแท้แน่นอน
ครับ ครับผมอ่ากอดเขาอุ่นบอใส่ใส่ต้นสักนิดนึงครับ ขออนุญาตครับผมเอาสักท่อนนึงครับผม
ก่อนเขาอุ่นบ่
เพื่อเป็นสิริมงคลกับช่องหน่อย
กอดเขา กอดเขาอุ่นบ่อาย สมภาขวัญที่น้องพังให้ สมหน่วยไข่ห่างเนาอยู่บ่ลอยแชทถามข่าว ย่านผู้เบาเก่าน้องน้ำตาคลอย่านไปแล้วอายนั้นพอหักแทนขาคอ คือน้องตอนนี
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
้
คุณสุสายใยครับผมสวัสดีครับ
พยายหมดค่ะ
ขอบคุณอย่างสูงครับ คลิปนี้ครับโปรดติดตามด้วยนะครับ เมียนอกสมรสครับผมสวัสดีครับ
จ้า